สวัสดีครับ ขอพาเข้าสู่คลิปแอบส่องวัตถุมงคลนะครับ คลิปนี้ก็มากับเหรียญพญาเต่าเรือนพิมพ์เล็กรุ่นรวยไม่หยุดนะครับ เป็นพิมพ์ไอ้ไข่ นะครับ ของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะ ก็มีรายการจัดสร้างนะ อันนี้เป็นในชุดที่ลุ้นเนื้อนะ ลุ้นเนื้อ นะ ก็ตอนเปิดจองแรกๆนี่100กว่าบาทนะไปไปมาๆขึ้นถึง200กว่าบาทนะครับ ก็มีการจัดสร้างทั้งหมดเนี่ยก็เยอะแยะเหมือนกันนะ เป็นการลุ้นเอารายการเรียกว่ารายการชุดลุ้นเนื้อนะ มีการจัดสร้างเนื้อเงินเนี่ย200เหรียญนะ เนื้อเงินเนี่ย200เหรียญ นี่โชคดีได้มาเหรียญหนึ่งนะ แล้วก็เนื้อนวะ 1,400 นะ มีลงยา 750 ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งครึ่งอ่ะ เกินครึ่งดิ เพราะมันเกินไป50อ่ะ <laughs> นะ750นะ แล้วก็มีอันปาก้า 1,400 ลงยาก็ 750 เช่นกันนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์เนี่ยทองทิพย์อย่างเงี้ย แต่ว่า มีทั้งลงยา 4,000 องค์นะ มีตัดปีกไม่ตัดปีกด้วยนะ ก็ไม่ได้ระบุมานะว่าลงยาสีอะไรบ้างนะ แล้วก็มีเนื้อทองแดงก็ 8,000 องค์เช่นกันนะ ทองแดงก็อย่างนี้นี่ 8,000 องค์นะ มีลงยา 4,000 องค์นะ แล้วก็มีเนื้อ สามกษัตริย์นี่เนื้อสามกษัตริย์ 1,000 องค์ เนี่ย ลุ้นเนื้อลุ้นเลขนะเนี่ยลุ้นเนื้อลุ้นเลขเอาเองนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ไปลุ้นรางวัลนะ จำนวน 6 รางวัลนะรางวัลละ 2 สลึงนะ ก็วันที่ 16 พฤษภาคมนี้แหละ ก็น่าจะได้ลุ้นกันเป็นครั้งแรกนะ ลุ้นจนถึงวันที่ 16 มิถุนายน ปี 63 นะรางวัล นะอันนี้ ลุ้นทองคำ2สลึงนะ2สลึงรวม 3 บาทนะก็ 6 รางวัลนะรวม 3 บาทนะ ก็ที่จะลุ้นอะไรก็น่าจะเป็นเนื้อที่แบบว่าอย่างเงี้ย เนี่ย เนื้อ ไม่ลงยาแล้วก็ตัดปีกนะ เนื้อแบบโล้นๆอย่างเงี้ยนะอย่างเนื้อเงินเนี่ย แบบไม่ลงยาเนี่ย โล้นๆอย่างเงี้ยนะ แบบโล้นๆทั้งอันปาก้านะสารพัดเนื้อทองเหลือง นะแต่เนื้อสามกษัตริย์นี่ไม่แน่ใจ ว่าได้ลุ้นหรือเปล่านะ ก็ น่าจะเป็น เลขท้าย เลขท้ายรางวัลที่1นะ น่าจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัว อะไรประมาณนั้นแหละครับนะผมก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะ ช่วงนี้เขาวุ่นๆอยู่นะ ข้อมูลยังมาไม่ชัดเจนก็วันที่ 16 พฤษภาคมก็ เตรียมรุ้นหมายเลขกันนะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 นะเลขท้ายข้างบนนะ3ตัวบน 2 ตัวบนเนี่ย นี่ ก็เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนที่เป็นรูปไอ้ไข่ ครั้งแรกไงของวงการการสร้างวัตถุมงคล สายไอ้ไข่นะ ก็อันนี้ จัดได้ว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจัดสร้าง ไอ้ไข่ อยู่หลังเต่าเรือนนะ เนื้อสามกษัตริย์ก็ประมาณนี้นะขนาดก็นี่ หย่อนหย่อนเหรียญบาทนิดนึงนะหย่อนหย่อน เนี่ยประมาณเนี้ย ไอ้ไข่นะปลุกเสกทั้งหมด5วาระนะตามที่ได้เผยแพร่คลิปไปแล้วนะครับนี่ ก็เป็นสามกษัตริย์อย่างเงี้ยนะ นี่ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีพวกแบบว่าอันนี้เป็นแบบว่าชุดนะชุดอันนี้แสดงปาฏิหาริย์แล้ว นะ แยกล่างนะ ชุดหน้ากากนะ ชุดหน้ากากนี้สร้างแค่299 องค์นะเนี่ยชุดหน้ากากอย่างนี้นะ เป็นเนื้อเงินลงยาไม่ตัดปีกนะ หน้ากากทองนะลายธงชาตินี่ อันนี้สำหรับ ไม่มีจำหน่ายอันนี้บี้มาเลยนะ <laughs> อันนี้บี้มาตั้งแต่ในกล่องเลยนะอันนี้ก็ แยกร่างได้นะอันนี้ นะ แต่ก็คงความสวยงามไว้นะอันนี้น่าจะเอา ข้าวสุกหรือกาวทาได้นะเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะ1 2 3เลขสวยด้วยนะ1 2 3นะเดี๋ยวต้องไปหาอะไรซ่อมแซมหน่อยแล้วกันนะ นี่โรงงานนะเอากาวดีๆปิดให้หน่อย <laughs> นะอันนี้มาบี้เลยผมเห็นแล้วขำกิ้งเลยนะเนี่ยโอ้โหเสียดายนะ แต่ก็โอเคอะนะ ไม่ซีเรียสอะไร นี่153นะ153หมายเลขก็ประมาณนี้นะนี่ โค้ดฟู่นะอนาคตอาจจะมีของ ลอกเลียนแบบมาก็ได้นะส่องโค้ดหน่อยแล้วกันว่าโค้ดเขาเป็นอย่างไร นะเหรียญนี่เล็กมากเลยนะ นี่โค้ดฟู่แล้วก็ ตัว หมายเลขพวกนี้ทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้บี้ไปหน่อยนะนี่วงนี้ นะ นี่แล้วก็จะมีพวก ทองแดงเอาอันปาก้าอันนี้น่าจะเป็นอันปาก้านะ นี่ นะ อันปาก้าหรือเงินเนี่ย แต่ผมสันนิษฐานว่าอันปาก้าไว้ก่อนแล้วกันนะ หมายเลข12อีกแล้วนะหมายเลขตรงกันเลยอะ ตรงกันกับเนื้อเงินเลยนะเนื้อเงินเนี่ย ความสุขมันต่างกันนะสีเงินมันจะสว่างนะเนี่ย12เนี่ย หรือว่าเลขนี้จะออกเนี่ย12เนี่ยนะ จะได้ทองคำ2สลึงหรือเปล่านะ อันปาก้านะความ สว่างต่างกันนะเนื้อเงินนี้จะสว่างกว่านะเนี่ย หน้าบี้ไปนิดนึง นอกจากนั้นเขาก็ยังมีนี่นะ ลายสีลายธงชาตินะ แบบพิมพ์เล็กๆอย่างเงี้ยสร้างยากนะแกะกันยากอะแกะกันเมื่อยอะ แกะแล้วแกะอีกนะ อันนี้เป็นนวะนะนวะตอกบนนี้นี่ ตอกบนหูนี่โค้ดฟู่อยู่ข้างบนนะ รุ่นนี้จะมีโค้ดตัวเดียวนะโค้ดอย่างเงี้ย แล้วก็นี่หมายเลข ขอบตัดเนี่ย ขอบตัดประมาณนี้นะ นี่ลงยาแดงเหมือนกันแต่คนละเนื้อนะ เนื้อทองเหลืองนี่ลงโค้ดอยู่ด้านนี้นี่ นวะอยู่บนหูนี่นะครับ ทองเหลืองนี่ อยู่ด้านเดียวกันนะแต่ว่าลงยาคนละสี นี่ มาดู ทองเหลือง ไม่ตัดปีก นี่ทองเหลืองไม่ตัดปีกไอ้ไข่ทองเหลืองไม่ตัดปีก นะ เอาไปไหนละนี่ โค้ดอยู่ด้านขวามือนี่ หมายเลขอยู่ด้านนี้นะ เหมือนกันนะลงยาแดงก็เหมือนกันนะขอเป็นทองเหลืองนะ โค้ดจะอยู่ด้านขวามือนี่หมายเลขอยู่ด้านนี้ นี่แล้วก็เป็นลงยา น้ำเงินแดงอย่างนี้นะนี่ เช่นเดียวกันนะครับนี่อยู่ด้านนี่ นะ ก็นวะมีอยู่2องค์นะ นี่นวะ อยู่ด้านบนนี่นะอยู่ด้านบนหมายเลขอยู่ด้านข้างนี้นะ ต่อไปเป็นเนื้อทองแดงแล้วกันนะดูทองแดง ทองแดงนี่ โอ้ อะไรกันเนี่ยนะ เนื้อทองแดง โค้ดอยู่ซ้ายมือนะหมายเลขอยู่ขวามือ สลับกัน นี่ทองแดงอย่างนี้นะทองแดงอยู่ ขวาอยู่ซ้ายนะหมายเลขอยู่ขวา นี่เหมือนกันนะ ทองแดงนะลงยาคนละสีกัน ตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่อย่างเงี้ยนะมีทองแดงไม่ตัดปีกก็มีอย่างนี้ นี่ไม่ตัดปีกบางเลยนะ ก็อยู่ที่เดียวกันนะอยู่คนละฝั่งกับของเนื้อทองเหลืองนะ อันปากก้านี่มีมาแค่องค์เดียวมั้งอ๋อสององค์นะ อันปากก้านี่ก็อันปากก้านะ ลงยาคนละอย่างกันนะ นี่ ตอก ขึ้นไปข้างบนนี้นะ นี่คืออันปากก้า นะฮะ มีตัวตัดนะ เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะไอ้ไข่ วัดเจดีย์นะดูความสวยงามแล้วกันนะ มีสีอะไรน่าสะสมนะอันนี้ เอาไปขึ้นอันนี้สวยนะสามกษัตริย์เนี่ย ขึ้นคอเลี่ยมทองนี่สบายเลยนะเล็กๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย นะ มีทั้งไอ้ไข่ด้านโชคลาภเลยนะ แล้วก็ เป็นพญาเต่าเรือนโชคลาภค้าขาย นะ ทำมาหากินเนี่ยนะ นี่ ประมาณนี้นะ ก็มี สีสันก็แตกต่างกันไปนะแล้วแต่ได้ลุ้นนั่นนะ จัดสร้างก็ตามที่ว่านะครับก็ เนื้อเงินก็200เหรียญนะเนื้ออันปาก้า 1,400 นะเนื้อนวะก็ 1,400 เนื้อทองทิพย์ก็ 8,000 เนื้อทองแดง 8,000 เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้นะ มีลงยาเขียวด้วยนี่ลงยาเขียวเหนียวซับนะ นี่ ไม่ตัดปีกนะ โค้ดจะอยู่ ทองเหลืองอยู่ด้านนี้นะแล้วก็หมายเลขอยู่ด้านนี้ด้านขวา โค้ดด้านขวาตัวหนังสือด้านซ้ายนะครับ ส่วนเป็นไอ้หน้ากากอย่างเงี้ยนะหน้ากากเงิน หน้ากากทองเนี่ยนะลงยาเนี่ย ก็นี่ จะอยู่ ถัดลงมาเนี่ย หมายเลขอยู่ด้านนี้เนี่ย123นี่เดี๋ยวต้องไปติดกาวใหม่นะ12ไม่ใช่เนี่ย163อ๋อ163นะไม่ใช่123นะ นี่ประมาณนั้นนะ แล้วก็เขาก็จะมีเนื้อชนวนนี่ก็ตอนเปิดจองนี่ก็แรงเหมือนกันนะ300 บาทนะ เนื้อชนวนก็ทำไมถึงราคา รุนแรงเพราะว่าเนื้อชนวนเนี่ยจะสร้างน้อยกว่านะ จัดสร้างแค่ 3,000 องค์ แล้วก็มวลสารนะในการหลอมหล่อชนวนก็ได้เห็นในพิธีนะตอนหล่อชนวนที่วัดทุ่งนาใหม่ เนื้อชนวนเนี่ยเห็นว่ามีการลุ้นนะลุ้นลงยาเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลุ้นนะ เพราะว่าอยู่ในลังประมาณหลาย ร้อยองค์เหมือนหลายสิบองค์เหมือนกันนะ เนื้อชนวนก็ประมาณนี้นะ เนื้อชนวนส่วนมากจะมีไม่ลงยานะมีลุ้นลงยากันเล็กน้อยนะ เท่าที่เปิดมาเจอแต่ไม่ลงยา เนื้อชนวนเขาจะตอกแตกต่างนะแตกต่างไปก็ไปด้านนี้นะ ไปอยู่ด้านนู้นเลย 3,000 องค์เท่านั้นนะในการสร้าง มาดูอีก สักองค์หนึ่งนะครับ ของเนื้อชนวนนะ นี่ ชนวนข้างๆนี้จะออกเป็นแบบสีทองเหลืองอะนะ นี่ทองเหลืองตุ่นๆเนี่ยทองเหลืองด้านๆเนี่ย นี่ชนวน โค้ดเดียวกันนะ แตกต่างกับนวะอย่างไรนะนวะก็จะออกเป็นแบบว่าคล้ายๆมันปูอะ คล้ายๆมันปูอันนี้ก็ สีมันจะต่างกันเนี่ยออกเป็นสีแดงๆนะ นี่ออกเป็นเหลืองๆนะเนื้อชนวนเนี่ยเห็นไหม ต่างกันโค้ดก็ตอกแตกต่างกันนะ นี่ชนวน ค่อนข้างจะหนักกว่านะเนื้อชนวนเนี่ยนะ ก็ประมาณนี้นะ ไอ้ไข่ นี่ เหรียญไอ้ไข่นะ นะ ก็ พากันชมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจเข้ามาร่วมแอบส่องวัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะ โรคโควิดอะไรเนี่ยนะ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ